สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะก็เป็นงาน Wellness Day นะคะกับ BioActive Plus Concentrated Liquid Gold แล้วก็มีน้องคิมเบอร์รี่เนาะมา lead นำกิจกรรม แล้วก็มีน้องๆดาราเซเลบริตี้มาร่วมกิจกรรมก็เป็นกิจกรรมที่อยากจะชวนให้ทุกคนอ่ะมาดูแลสุขภาพ มาออกกำลังกาย ตั้งแต่แบบองค์รวมเลย inside out outside in แล้วก็มีเมนูกรีกโยเกิร์ตที่ทุกคน appreciate มาก แล้วก็โรยด้วยท็อปปิ้งของ Drop and Drink Liquid Gold ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศอบอุ่น แล้วก็เรียกว่าชวนทุกคนมาออกกำลังกาย ทุกคนชมบอกว่าสนุกมาก แล้วก็ดีจัดอีกนะอะไรอย่างเงี้ยกรีกโยเกิร์ตอร่อยมาก อร่อยจริงๆ
อืม แสดงว่ามี bio คือไปผสมส่วนผสม
ใช่ จริง ๆ แล้วอยากจะให้ทุกคนรู้สึกว่าความเป็น drop and drink ของ BioActive เนี่ยค่ะ สามารถ ดี ไอ วาย ได้หลายเมนูนะคะ ทานกับน้ำอุ่นผสมมะนาวก็เหมือนเหมือนน้ำผึ้งมะนาวได้นะคะ ในความรี one drop stop aging ต้านแก่ชะลอวัยอะไรเงี้ยแล้วก็ยังสามารถอยู่ในเมนูอาหารโรยกรีกโยเกิร์ต รวมไปถึงกินดื่มในทุกๆวันได้ค่ะ
อืมจริงๆคุณเมย์มีเมนูแนะนำไหมว่าพอใส่ไปบีบลงไปแล้วมันจะเข้ากันหรือว่ามันกินง่าย
เอาจริงๆนะ the best เลยคือกรีกโยเกิร์ตเมื่อสักครู่ เพราะว่าปกติแทนที่หนึ่งมันแคลน้อยมาก แล้วก็ no sugar ไม่มีน้ำตาลเลยใช่ไหมแล้วรวมไปถึงเมนูสลัดอ่าที่เราแทนที่เราจะเอาซอสนู่นนี่นั่นมาใส่นี่ไม่ต้องซอสนี้เลย ซอสของตัวเอ่อ
อืม
liquid gold เนี่ยช่วยได้ดีมากๆ แล้วก็อ่าอย่างที่บอกว่าผสมกันกับโซดา ก็อร่อยมากเป็นแบบค็อกเทลหนึ่งอันที่ทำให้แบบสุขภาพดีแบบผสมผสมไปเนี่ยรู้สึกอารมณ์ light beer เออไป drink กับเพื่อนได้แต่ไม่ต้องเมาอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพดี
อืม อืมอืมอืม
healthy จากภายในแล้วก็กับเมนูที่อย่างที่บอกว่าทานอุ่นก็ได้ค่ะก่อนนอนแบบนี้ค่ะ
อืม อย่างหลายคนมองว่าถ้าไปผสมอาหารมันจะทำให้แบบ BioActive คือเจือจางหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ concentrate อยู่แล้วเข้มข้นอยู่แล้วก็คือผสมได้ทำให้รสชาติของอาหารดีแบบสุขภาพดี
อืมเป็นไง feedback ที่ผ่านเปิดมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้
ดีมากฟิตต้องบอกว่าเอ่อสำหรับตัว BioActive ก็ถือว่าเป็นตัวที่ปรากฏการณ์เลยแหละเอ่อหกเดือนเราเราได้อยู่สักพันสี่แล้วนะ
อืมอืม
เออพันสี่ร้อยล้านก็ถือว่าเป็นตัวที่โตที่สุดในตลาดครองอันดับหนึ่งของ TikTok มา ห้า เดือน แล้วก็ e-commerce เนี่ยทุกคนก็รู้จักผลิตภัณฑ์ แล้วก็ตอนนี้ตลาดต่างประเทศต้องบอกว่าดีใจมาก นิวยอร์กเราเพิ่งไปมา
อืมอืมอืม
แล้วก็เพิ่งได้รับรับรางวัลจากที่นิวยอร์กมานะคะอ่า Stevie Award แล้วก็ไปขึ้น Times Square มา แล้วก็เตรียม launch ที่อเมริกาแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ก็มีdistributor
อืม
จากมาเลเซีย
อืม
คนเกาหลีญี่ปุ่นคือชอบผลิตภัณฑ์มาก Amazing แล้วก็หลายคนเอาไปทานแบบ after surgery อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ดีค่ะ
อย่างคือตอนนี้มีทั้งหมดหกตัวแล้ว
ใช่ค่ะ มี หก ตัวล่าสุดก็เพิ่ง launch ตัวเรียกว่า new chapter ตัวใหม่นั่นก็คือในคอนเซปต์ magnesium
อืม
Concentrated Liquid Magnesium นะคะ เป็น complex magnesium ที่เป็น cellular ที่ช่วยในเรื่องของการ drop blue full sleep ทำให้การนอนเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าปิดสวิตช์สมองนะคะ สามารถกระตุ้นให้ GABA หรือเซโรโทนินในสมองเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น แล้วทำให้เรา calm down ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ คนที่มีปัญหาเรื่องตะคริว และส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยขาดแมกนีเซียม เรารู้อยู่แล้วว่าเทรนด์ตอนนี้กำลังมา เพราะฉะนั้นเวลาเราจะออก health ตัวแรกเมย์ก็เลยเลือกตัวที่เป็นแมกนีเซียม เพราะแมกนีเซียมเป็นอะไรที่มีความจำเป็น เป็น mineral ที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเขาทำหน้าที่เรียกว่า support เป็น cofactor เกี่ยวกับฟังก์ชันของร่างกายถึง หกร้อย receptor ค่ะ หกร้อย ปฏิกิริยาในเอนไซม์ของร่างกายที่ต้องใช้แมกนีเซียมในการควบคุม ระบบหัวใจกล้ามเนื้อสมองนะคะ หลอดเลือดอย่างเงี้ยต้องใช้แมกนีเซียมไม่ว่าเราจะหายใจ ไม่ว่าเราจะแบบทำอะไรอยู่เงี้ยตั้งแต่ทุกอย่างเลยค่ะ หายใจเข้าหายใจออก หรือว่าเราจะแบบออกกำลังกาย หรือเราจะทำ activity อะไรอะล้วนแต่การดึงแมกนีเซียมมาใช้โดยเฉพาะกลุ่มโรคพิษสุราเรื้อรัง กลุ่ม เอ็น ซี ดี ผู้ป่วยเบาหวานความดันอะไรเงี้ยออกกำลังกายหักโหม stress ความเครียดไมเกรนวิตกกังวลอะล้วนต้องใช้แมกนีเซียมค่ะ อ่ะฉันขายแมกนีเซียมไปอีก
อืม อ่ะแล้วเป็นไงแล้วยอดยอดจำยอดที่เราตั้งเป้าไว้เมื่อที่เราเคยสัมภาษณ์ไปมันใกล้ถึงหรือยัง
เอาจริงๆ เราตั้งเป้าไว้พันห้าร้อยล้าน ถ้าวันที่ Grand Opening ทุกคนจะเห็นว่าเมย์ตั้งเป้าไว้พันห้าร้อยล้าน จริงๆ ตอนนี้พันสี่แล้ว คิดว่ายังไงอะถึงแน่นอน แต่ก็ตอนนี้ความฝันก็คือเรียกว่า passion ของทีมคืออยากจะพาแบรนด์ไปสู่ global ได้จริงๆ อยากจะเป็นแบรนด์ที่ฝีมือคนไทยเนี่ยมันไปอยู่ตรงนู้นอะแล้วให้เขารู้สึกว่าหนึ่งในห้าของโลกอะมีสิ่งเนี้ยแล้วเป็นฝีมือคนไทยทำก็อยากทำสิ่งนี้ให้ได้ แล้วก็เป็นแบรนด์ระดับโลกที่คนไทยทุกคนภูมิใจไปด้วยกัน
อืมไอ้ฝ่ายอยากฝากวันนี้เพราะตอนนี้ก็มีของที่เหมือนคล้ายๆกันเราอยากแนะนำยังไงว่า BioActive ต้องเป็นแบบไหนถึงจะเป็นของ
ก็ original จริงๆ เราจดสิทธิบัตรของสินค้าไว้ แล้วก็สินค้าค่อนข้างมี innovation ลอกเลียนแบบเรียกว่าแทบจะยากมากๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีความคล้ายค่ะ ก็ official page นะคะ ก็จะเป็น BioActive ที เอช นะคะ แล้วก็ BioActive เอ็น แซด นะคะ แล้วก็ทั้ง official Facebook Instagram ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทาง official page แล้วก็ระวังมิจฉาชีพนะคะ เยอะมาก
อืม
มิจฉาชีพเยอะ
เออ
ครับ
คุณเมย์เป็นไงบ้างครับกับ
ค่ะผม
กับน้องดิวยังไงสรุปแล้วคือ
กับน้องดิวไม่ได้คุยเลย
อืมอืม
เออ
จ้ะ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยตั้งแต่ถอนฟ้องถอนฟ้องไป
ตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คุยกันใช่แล้วก็สัญญาเรื่องผ่อนชำระ เท่าที่เช็คก็ยังไม่ได้นะ ก็แต่ว่าในสัญญาเขาก็บอกว่าหนึ่งปีเนาะ
อืมอืม
หนึ่งปีก็จะมีการชำระ แล้วก็มีผ่อนรายเดือน ก็ยังมีการติดตามกับทนายให้ติดตามอยู่ ก็น่าจะอยู่ในช่วงหาอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ยังไม่ได้รับสักงวดเลย
อืมอืมแต่ว่าแต่ว่าในตามสัญญาไม่ได้ระบุใช่ไหมครับว่าเดือนหนึ่งต้องจ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่
อะไรประมาณนั้น ไม่ได้ตามไม่ได้ไม่ได้ระบุเขาบอกว่าจะต้องจ่ายอันเนี้ยให้ครบภายในหนึ่งปีทางฝั่งอีกฝั่งแบรนด์เนมันนี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกันค่ะหนึ่งปีจะต้องชำระให้ครบ
อืมอืมอืม
ใช่ประมาณนี้
อืมใน part ของพี่เมย์แป้วๆไหมครับเพราะรู้สึกว่าเงียบหายไปเลยหลังจากที่แถลงข่าวไป
อืมเอาว่า move up ไปทำเรื่องอื่น
อ่ะ
ก็ให้เป็นหน้าที่ของทนายเป็นคนตามประมาณนี้มากกว่าก็คือไปทำแบบเรื่องอื่นแล้วอะ
อืมอืม
move up แล้วอะก็เลยคิดว่าไปทำมาหากินอย่างอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่าก็ยังตามแหละ
อ่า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 
เพราะว่าก็ให้เป็นหน้าที่ของเขาแต่ไม่ได้แบบโฟกัสว่าเอ้ยจ่ายยังทำยังจ่ายยังอะไรอย่างงี้
เพราะว่าสัญญามันหนึ่งปีเนาะอย่างที่พี่เมย์บอก
ใช่สัญญามาหนึ่งปี
ถ้าถึงวันนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้
ก็ค่อยเป็นฝ่ายกฎหมายเขาดูแลเพราะว่าเอาจริงกฎหมายในในสัญญาค่อนข้างครอบคลุม
อืมอืม
ว่าเราสามารถเอามาดำเนินคดีใหม่ได้
อืมอืม
ตามหากยังไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยก็คิดว่าน้องก็น่าจะอยู่ในช่วงที่กำลัง
อืม หา
จัดการอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมของพี่เมย์รบกวนตัวเลขประมาณเท่าไหร่ครับผม
หนึ่งจุดเจ็ดห้าค่ะของแบรนด์เนมมันนี่อีก หนึ่งจุดเจ็ดห้า หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น
อืม อืมแต่มันมีข่าวมาว่าเป็นแบบไม่ได้ระบุว่าบอกว่าให้มาไลฟ์สดแต่ว่าคิดค่าไลฟ์สดห้าแสนนู่นนี่ตรงนี้เขาคนเลยโยงมาเป็นเรากับคู่กรณี
ค่ะก็ไม่เยอะแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าจะไม่น่าจะใช่เมย์นะ
เออเออ
<laughs> อาจจะเป็นคนอื่นอาจจะไปกับน้องท่านอื่นเลยหรือเปล่ากับเชนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออ
<laughs> แต่แต่ไม่ใช่เมย์ไม่ใช่เมย์ไม่ได้ไล่ด้วยกันค่ะไม่ได้ไล่กัน
อืม อืม อืมจริงๆอยากให้มาไลฟ์ช่วยกันไหมหรือว่ายังไงครับตามตามความคิดพี่
เออจริงๆไม่ได้ติดค่ะแต่ว่าไม่ติดนะแต่ว่า แต่ว่าก็ ก็ต่างคนต่างไลฟ์ดีกว่า
<laughs> มีเหตุผลไหมเหรอ
ยังไม่ ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
อ่ะยังไม่พอ
อ๋อยังไม่พอ
เออ
ก็ไม่ได้ติดอะไรแต่ว่าต่างคนต่างทำงานเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออแสดงว่าตั้งแต่วันที่เป็นข่าวที่แถลงข่าวก็ยังไม่ได้เจอตัวเป็น
ยังไม่ได้เจอค่ะไม่ได้เจอไม่ได้เจอแต่ว่ามีคุยกันนะแต่หลังจากคุยกันก็ไม่ได้คุยคือเมย์ว่าตัวดิวเองเขาก็คงมีหลายเรื่องเมย์ว่าเรื่องนี้น้องคง
ๆอืม อ่า
move up ไปแล้ว
อืม
เขาอาจจะมีหลายเรื่องที่ต้องคิดเขาอาจจะต้องมีปัญหาอีกหลายอย่างเท่าๆที่ฟังดู
อืมอืมอืม
ดูอยู่แต่ว่าเมย์ว่าเรื่องของเมย์กับเขามันก็จบไปแล้วแล้วก็เราก็
อืม
move up ไปแล้วดังนั้นเขาก็น่าจะมีอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นเนาะที่อาจจะต้องแก้อีกหลายอย่าง
อืมอืม อืมแสดงว่ายืนยันว่าไม่ใช่แบรนด์เราที่ติดต่อไปให้มาไลฟ์แล้วเขาคิดห้าแสนไม่ใช่
ไม่มีไม่มี ไม่มี
เออเอออ่ะพี่เมย์ยังไงอย่างช่วงนี้มัน มีกรณีที่เป็นข่าวว่ายืมยืมเงินกันด้วยฐานะที่เราก็เคยเป็นหนึ่งใน
อ่า ฉันโดนคนถามเยอะมาก
เป็นยังไงไม่เพราะว่าหลายคนก็นึกถึงพี่เมย์แล้วว่า case study
โดนไหมโดนไหมโดนไหมอะไรอย่างเงี้ยโดนไหมโดนไหมไม่โดนไม่โดนไม่มีเคสนี้ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่คนถามเยอะจริงๆพี่มดดำมาก่อนเลยแกโดนปะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออ อืมอืม อย่างพี่ อ๋อเอียวเหรอเป็นหนึ่งในบุคคลไหมอะไรอย่างนี้เหรอ
ทุกคนเล็งเป้ามาถึงวาสนาก่อนเลย
อืม อืม อย่างนั้นวันนี้เราเป็นผู้เสพข่าวเราดูข่าวนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่มี ค่ะ
เออมุมมองของเรา
ครับผม
อืม เอาจริงๆก็รู้สึกให้กำลังใจทั้งคู่นะไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นข้อเท็จจริงอะเราไม่รู้เนาะส่วนตัวก็รู้สึกว่าเรื่องที่เกิดแบบนี้มันไม่มีผลดีกับใครหรอกแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอันนี้เราเอา
อืม
situation นี้เนาะมันเกิดขึ้นแล้วต้องแก้ให้ถูกตรงให้ถูกต้องอะ
อืม
คือปัญหาทุกอย่างเมื่อมันเกิดขึ้นมาสิ่งที่เราต้องทำก็คือแก้ปัญหาให้ดีที่สุดเมย์เชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดแต่เมื่อมันเลี่ยงไม่ได้เราก็ควรจะต้องหันหน้ามาหากัน
อืม
แล้วหา solution และหาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกันให้มันเจ็บน้อยที่สุดอ่าตอนนี้มันเจ็บแล้วแหละมันมีคนเจ็บแล้วแต่ว่าเจ็บน้อยที่สุดยังไงเราไม่ให้มันบอบช้ำหรือไม่ให้มันอักเสบอะ
อืม อืม
เรื้อรังยังไงอันนี้เมย์ว่าน่าจะน่าจะเป็นสิ่งที่ร่วมกันดีกว่าประมาณจากเหตุการณ์จากประสบการณ์ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยมันมันจะได้มี
อืม อืมอืมอืม
solution ที่ดีแล้วก็เดินได้
แสดงแสดงพี่เมย์มองว่าก็ต้องเจ้าหนี้และลูกหนี้ต้องมาคุยกันเพื่อหาตรงกลาง
ต้องคุยกันใช่ใช่
ให้เร็วที่สุด
ค่ะใช่นะต้องต้องต้องอย่างนั้นแหละเพราะว่าไม่งั้นมัน
อืม
มันไปยากอะพอมันไปไม่ได้เนี่ยมันไม่จบพอมันไม่จบเนี่ยมันเรื้อรัง
อืม อ่า
ส่วนตัวคิดว่าทุกปัญหาแก้ได้มันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนอะเราเราแก้ได้ทุกเรื่องแหละเพียงแต่ว่าเราต้องหันหน้ามาแก้ด้วยความจริงแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องแล้วหา solution ที่ดีที่สุดร่วมกัน
อืมในฐานะที่เราเคยเป็นเจ้าหนี้มาก่อน
ค่ะ
เรามีความหนักแน่นกันยังไงเพราะมันเป็นเงินของเราหมายถึงว่าแนะนำว่าเราต้อง
เออ ในฐานะ
เพราะว่าเพราะว่าใจหนึ่งก็ต้องหนักแน่น
เอ๊ะเธอมันก็เรื่องของคนอื่น
ไม่ใจหนึ่งเราต้องหนักแน่นแต่อีกใจหนึ่งเงินของเราเราก็อยากได้เงินคืนมาเป็นเรื่อง
โอเค
อืม
ของมนุษย์
อ่าถ้าส่วนตัวนะในฐานะที่
เคยผ่าน
เงินน่ะมันเอาถ้าตัวเองเลยเงินน่ะมันเรื่องนึงแต่เรื่องที่ที่ hurt กว่าเมย์ว่ามันเรื่องใจ
อ๋อ
เงินเรารู้สึกไม่ตายเราหาใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องเรื่องใจอ่ะถ้ามันมันหักหรือมันสิ่งบางอย่างมันมันจะยากนิดนึงอ่ะเออมันจะไปยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องเรื่องเงินอ่ะไม่มีใครไม่อยากได้เงินคืน
อ่าอ่า อ่าอ่า เอออ่า
กว่าแล้วบางบางคนอ่ะเงินที่ที่ในฐานะเจ้าหนี้อย่างอย่างตัวเมย์เองอ่ะบางครั้งมันไม่ใช่เงินตัวเองอย่างเดียวมันเป็นสมมุติเราทำธุรกิจเรามีผู้ร่วมทุน
อืมอืม อืม
มันเป็นเงินของคนอื่นมันเป็นเงินการบริหารมันเป็นเงินหลากหลายแบบอย่างเงี้ยออกมาแล้วถ้าเกิดว่าตัวเราในฐานะผู้บริหารเราเราเราเป็นคนที่รับผิดชอบก้อนนี้แต่มันเป็นรับผิดชอบของคนอื่นๆอันนี้มันหนักกว่าไง
เป็นออกหน้าแทนคนอื่น
ใช่ยกตัวอย่างเช่นอย่างบริษัทเราให้เงินอย่างของเมย์อะสมมติอเมย์กับเชนอย่างเงี้ยแล้วกันสมมติ มันเป็นเงินบริษัท
อืม
ไม่ใช่เงินวาสนาคนเดียวแปลว่าเมย์ต้องรับผิดชอบในฐานะกรรมการ
อืม อืม
ที่คุณปล่อยสิ่งนี้ออกไปและเป็น
อืม
เขาเป็นหนี้แต่แต่มันเหมือนเราเองเราในฐานะผู้บริหารเราต้องรับผิดชอบแบบมันหนักไง
อืม อ่า
ดังนั้นดังนั้นอันเนี้ยมันอาจจะหนักกว่าเงินเงินรองถุงที่ไม่ได้ทำอะไรอะถ้าเงินฝากธนาคารนิ่งๆอ่ะ
เงินเย็นอย่างเงี้ยอ่ะ
มันอ่ะถ้าเป็นเงินเย็นน่ะก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเงินก็ร้อนไปให้เขาร้อนอีกมันก็หนักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแสดงว่าพี่เมย์ก็มองเรื่องเงินก็สำคัญแต่เรื่องจิตใจและความสัมพันธ์มันยิ่งกว่าเงิน
เออ
ใช่เพราะว่าเมย์ว่าอันเนี้ยมันขับเคลื่อนคือถ้าแบบใจเราเฟลอ่ะมันไม่มีแรงหาเงินอ่ะ
อืมอืมอืม
เงินใหม่มันหาได้แต่ว่าถ้าใจมัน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  down อ่ะเหมือนเรา burn out อ่ะเราไม่มีแรงลุกอ่ะ
อืม
มันก็จะยากเหมือนเราไม่มี inspire ในการทำงานวันนี้อ่ะ ให้ยังไงมันก็ยากเพราะฉะนั้นเอาใจขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเงินมันจะมา
อืมแล้ววันนี้ความไว้ใจมันน้อยลงไหมไหมกับคนที่รู้สึกแบบเพื่อนกัน
ทุกวันนี้เจออะไรแปลกๆเยอะทุกวันนี้ก็คนมายืมเงินเยอะล่าสุดเล่าได้เนาะ
หลังจากที่เป็นข่าว อ่ะ ได้ฟังอยู่
ไม่ได้รู้จักกันมาสิบปี
อ่า
no no ยี่สิบ
ไม่ได้ติดต่อกันเลย
ตอนนี้ ยี่สิบห้าตั้งแต่อายุสิบห้าแล้วเขาก็ทักมาเขาเป็นเจ้านายเก่า
เออ
ค่ะเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนมากก็มายืมเงินตอนนั้นก็รู้สึกตั้งปณิธานในชีวิตว่าฉันจะไม่ให้ใครยืมเงินอีกเพราะเงินนี้แหละมันคือทำให้เราเสียเพื่อนใช่ไหมแต่เราก็รู้สึกว่าเขาเคยมีบุญคุณเขาเคยเป็นเจ้านาย
อ่า
ใจดีให้เขาไปหนึ่งแสนมันไม่จบเห็นปะหนึ่งแสนแล้วก็เราคิดว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้คืนเขายืมนะจะทำสัญญาด้วย
หมายถึงว่าถ้าถ้ามองในมุมเราคือถ้าให้ก็คือถ้าศูนย์
เราคิดแล้วแล้วว่าเราจะไม่ได้คืนเมย์คิดแล้วว่าเมย์จะไม่ได้คืนแน่ๆไอ้แสนเนี้ยแต่เมย์คิดว่าเออเขาคงลำบากเราก็ให้เขาไปหนึ่งแสน เขาก็ทักมาอีกเนาะทักมาอีก
อ่า
ทักมาแบบจะเอาอีกเออ
อ่า
จะเอาเพิ่มเขาดู ดี เอ็ม
อ่า
ก็คือจะเอาแบบเหมือนขอเพิ่มอีกหนึ่งแสนเขาบอกเขาจะตายแล้วไม่ไหวแล้วนู่นนี่นั่นเห็นไหมเพิ่มภาระชีวิต
เออ
ก็คิดในใจไม่เข็ดอะไรอย่างเงี้ยก็มันมันเราก็รู้สึกว่าเราก็มีเส้นของเราแล้วกันช่วยได้ในขณะที่เราไหวอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดก็เลยแบบหนูไม่สะดวกเลยจริงๆที่สะดวกให้หนึ่งแสนเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเราเราเราให้
อืม อืม ก็คือให้ให้กินเปล่าไปเลยไม่ได้บอก
ให้ก็ให้แต่ไม่ได้เซ็นสัญญาอันนั้นคือรู้สึกว่าเขาเขาเคยช่วยเหลือเราตอนเด็กเราเคยเป็นลูกน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อื มแสดงว่ามีคนเข้ามา ดี เอ็ม ขอ
โอ้เยอะมาก
อืม
ไม่ต้อง ดี เอ็ม มาแล้วนะ
เออเหรอ
<laughs> ขอร้อง
เรารู้สึกไงว่าความใจดีมันทำร้ายสุขภาพจิตเราเอง
ข้อเสียในชีวิตนี่แหละเป็นคนจิตใจไม่เข้มแข็งเรื่องนี้เหมือนแบบเหมือนเคยอย่างที่เคยเลยเคยบอกไปว่าแบบเคยโอนเงินให้กับคนที่แบบเหมือนน่าจะเป็นมิจฉาชีพแหละก็แค่ห้าพันอ่ะหมื่นนึงอ่ะแต่โดนโดนเป็นกลายเป็นเป้าอ่ะ
อืม
แอคแอคแอคหลุมมันมาเต็มเลยอ่ะคืออันนี้เขาน่าจะเป็นแบบพวกบริเคยเห็นใช่ไหมที่มันคอมเมนต์แบบว่าบริจาคนู่นนี่นั่นช่วยเหลือ
อ่าเข้าใจเข้าใจ ซื้อข้าวกล่องอ่ะ
แล้วรูปมันน่าสงสารนะเธอฉันก็คิดว่าเออเหมือนฉันทำบุญ
เอาคลิกเข้าไปดู
คิดเขาแบบโอเคฉันก็แบบโอนโอนไปแบบไม่บอกเขาด้วยนะก็เออโอนไปแล้วเขาคงเห็น แล้วเสร็จแล้วโอ้โหมารัวรัวรัวไม่หยุดแบบจิตหลอนทีนี้บล็อกบล็อกเสร็จเอาเขาใหม่มาอีก
เออ
แล้วมาเต็มกันไปหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเตือนเลยนะอย่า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 หาทำถ้าจะบริจาคก็บริจาคอะไรกับที่เราเห็นเป็นชิ้นเป็นอันที่มันจับต้องได้ใช่น่ากลัว
เออ อ่าอ่ะสุดท้ายแล้วเรามีการบอกเพื่อนเราไหมที่ทุกวันเนี้ยพอมันผ่านการนะว่าเอ้ยเธอเรื่องเงินเราไม่คุยกันหรือว่า
อ่าตั้งปณิธานตัวเองไว้หลายตั้งละก็คือพย <laughs> พยายามหลายตั้งมากตั้งปณิธานไว้ตัวเองคือจริงๆถ้าถ้าจะให้อันนี้ก็เรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครเป็นคติเตือนใจตัวเองตลอดชีวิตเลยค่ะว่าสุดท้ายเราจะมักเสียความสัมพันธ์กับเพื่อนเพราะเรื่องเงินจริงๆวันดังนั้นถ้าคิดจะให้แล้วคิดว่าไม่ได้คืนให้ไปเลย
ก็คือเราได้อีก
อ่าเราก็คิดว่าถ้าไม่ได้คืนก็ช่างมันแต่ถ้าเขาจะสูญเสียความสัมพันธ์กับเราด้วยด้วยด้วยเงินที่เราไม่ให้ก็ก็ถือว่านั่นไม่ใช่มิตรแท้ ถ้าเราไม่ให้เขาแล้วเขาไม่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 รู้รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ถูกต้องก็คือนั่นคือไม่ใช่มิตรแท้แล้วและแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากช่วยเหลือเราคิดว่าเงินตรงนี้ไม่เดือดร้อนกับเราให้ไปเลยอันนี้โอเคแต่ถ้าเราให้แล้วเรารู้สึกว่าเสียดายแล้วเรารู้สึกจะเสียความสัมพันธ์อย่าให้ตั้งแต่ต้นและถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ไม่ accept ในคอนเซปต์นี้ก็คือแปลว่า